พวกแกมาที่นี่ทำไม กลับออกไปซะ บ้านหลังนี้ไม่ต้องการพวกแกอีก ฉันไม่เคยมีลูกชายที่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกใคร แล้วก็ใจร้ายใจดำแบบแกนะบิ๊ก กลับออกไปซะ
ใช่ นี่พวกแกจะโผล่มาที่นี่อีกทำไม พวกแกไม่รู้หรอว่าตอนนี้จิตใจของแม่อ่อนแอขนาดไหน ถ้าเกิดแม่โกรธแล้วเป็นลมไปแรงขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบฮะ
นี่พี่ พี่คิดว่าพี่เป็นใครเนี่ย ถึงกล้ายืนด่าผมแบบนี้ฮะ พี่จำเอาไว้ใส่กะลาหัวตัวเองเลยนะ พี่มันเป็นแค่คนนอก
บิ๊ก แกอย่ามาบังคับให้ฉันต้องใช้กำลังนะ แกออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้ ฉันไม่มีน้องชายอย่างแก
ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริง
แม่ครับ แม่ยังมีผม มายแล้วก็บิ๊กอยู่นะครับ แม่ยังมีพวกเราอยู่ พ่อเป็นมะเร็งหลอดอาหาร ผมเห็นพ่อทรมานมานานมากแล้วนะครับ แม่ครับ ถ้าพ่อจะไปอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการปลดปล่อยทำให้พ่อสบายมากขึ้นนะครับแม่ ผมเองอ่ะ ก็เจ็บปวดทุกครั้งที่ต้องเห็นพ่อทรมานขนาดนี้
ใช่ค่ะแม่ แม่ต้องเข้มแข็งนะคะ และแม่ก็ไม่ต้องกังวล แม่ยังมีพวกเราอยู่อะ ต่อไปนี้มายจะดูแลแม่อย่างดีเลยนะคะ พี่น็อต พี่โทรหาบิ๊กเถอะ บอกให้บิ๊กมาดูใจพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
ฮัลโหลบิ๊ก พี่โทรมาเพราะว่ามีเรื่องด่วน ตอนนี้ พ่อจะไม่ไหวแล้วนะ
เออทำไมอ่ะพี่ ทำไมพ่อถึงป่วยอีกแล้วอ่ะทำไมเป็นแบบนี้ไปได้อ่ะอ๋อ หรือว่าพี่จะหลอกให้ผมกลับบ้านอีกใช่ไหม
ฉันจะหลอกแกทำไม ตอนนี้พ่อป่วยหนัก พ่อคงอยู่กับเราได้อีกไม่นานน่ะ ถ้าแกยังมีจิตสำนึกอยู่ แกก็กลับมาดูใจพ่อ ถ้าแกไม่มา จะมาเสียใจที่หลังก็แล้วกัน
นี่พี่ ถึงจะเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมก็กลับไปไม่ได้หรอกนะ พี่ก็รู้ว่าผมเป็นลูกเขยของบ้านนี้ จะไปไหนแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องคอยขออนุญาตภรรยาอยู่ตลอดอะพี่ แล้วอีกอย่างนะตอนนี้พ่อของตองเขาเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งเสร็จเขาไม่มีคนดูแลผมนี่แหละต้องคอยดูแลเขา
นี่ฉันไม่นึกเลยนะว่าแกจะไร้หัวจิตหัวใจขนาดนี้ พ่อกับแม่เป็นคนเลี้ยงแกมานะบิ๊กแค่ขอให้แกกลับมาดูใจพ่อเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยแค่นี้แกยังทำให้ไม่ได้เลยเหรอ
นี่พี่พี่ต้องเข้าใจผมบ้างนะเป็นพ่อพ่อแม่ต่างหากที่ไม่มีฐานะไม่มีเงินทองมากพอที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่โตในเมืองได้อะ ผมก็เลยต้องมาเป็นลูกเขยบ้านตองเขาเพราะบ้านเขาเนี่ยมีฐานะมันดีขนาดไหนแล้วที่เขาแต่งงานกับคนจนๆแบบผมอ่ะพี่ แล้วผมจะบอกอะไรอีกอย่างเลยนะเป็นเพราะพ่อกับแม่เราต่างหากที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้แค่นี้นะพี่
เดี๋ยว ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
น็อต บิ๊กมันไม่มาใช่ไหม ช่างมันเถอะลูกปล่อยมันไป ไม่ต้องไปสนใจมัน
แม่คะ ไม่เป็นไรนะคะ
นี่พี่น็อต แม่ครับผมก็เป็นลูกแม่คนหนึ่งเหมือนกันนะ
หยุด อย่ามาเรียกฉันว่าแม่อีก ฉันไม่มีลูกแบบแก แล้วฉันก็มีลูกชายเพียงคนเดียว นั่นก็คือน็อต คนใจร้ายใจดำแบบแกนะ ฉันตัดแกออกจากสายเลือดแล้วบิ๊กกลับออกไปซะ
พี่น็อตนี่พี่ไม่คิดถึงผมบ้างเหรอผมเป็นน้องพี่นะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่
ใช่ค่ะพี่น็อตแม่ไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลยนะคะไม่เห็นต้องพูดแรงกันขนาดนี้เลยทำตัวเป็นคนบ้านนอกไร้มารยาทกันไปได้อะ
แรงเหรอ และสิ่งที่พวกแกเคยทำมันไม่แรงหรือไงคะ แกเนี่ยรีบกลับกันไปได้ละมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย ไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้คนบ้านนอกแบบฉันนี่แหละ จะลงไม้ลงมือกับแก
พี่ ผมว่าพี่หุบปากสักทีเถอะพูดมากชิบหายเลยอะ แม่ครับผมรู้นะครับว่าแม่ขายบ้านที่พ่อทิ้งไว้ให้ได้แล้วเนี่ยแล้วได้ทั้งสี่ล้านห้าเลยไม่ใช่เหรอแม่ แบ่งมาครับแม่คนละครึ่ง
นี่ไง น้ำหน้าอย่างแกมันก็กลับมาเพราะเงินนี่เองบิ๊ก กลับไปซะ คนที่ใจร้ายใจดำแบบแกน่ะ ฉันตัดออกจากสายเลือดแล้วฉันจะไม่ให้อะไรแกแม้แต่บาทเดียว ออกไป ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
แม่แม่จะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะผมเป็นลูกแม่เราเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมดอ่ะผมควรจะได้สิทธิ์นั้นสิแม่
ใช่ค่ะอย่าคิดว่าพวกเราโง่นะคะ แล้วเงินที่ได้จากการขายบ้านเนี่ยพี่บิ๊กก็มีสิทธิ์ที่จะได้ค่ะถ้าแม่ยังทำแบบเนี้ยคิดว่าพวกเราจะยอมไม่ง่ายเหรอคะ
นี่แกยังจะมาอ้างเรื่องสิทธิ์อีกเหรอ พวกแกมีจิตสำนึกบ้างไหมตอนที่พ่อกำลังจะจากไปอ่ะ พวกแกทำเป็นเมินเฉย ตอนนั้นพวกแกอยู่ไหน และพอมาตอนเนี้ย จะมาอ้างเรื่องสิทธิ์เรื่องเงินอีกเหรอ
เลิกพูดพร่ำเพรื่อกันได้ละ กลับออกไปกันสักที ไม่อย่างนั้น เรื่องวันนี้มันจบลงไม่สวยนะ อย่ามาเรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเองเลยเพราะพวกแกไม่มีสิทธิ์ที่จะยืนในบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำ
โถ่ย ได้ ถ้าพี่อยากให้พวกเราออกไปมากเนี่ยเราก็จะออกไป เราจะไปจากที่นี่ และแม่ครับแม่อย่าหวังนะว่าแม่จะได้เห็นหน้าลูกชายคนนี้อีกไม่ต้องมาอาลัยอาวรณ์ผมที่หลังนะจริงๆผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าไอ้ครอบครัวเฮงซวยแบบเนี้ยมันไม่เหมาะกับผมหรอก
ก็ดี ฉันก็ไม่อยากเห็นลูกที่ใจร้ายใจดำแบบแกเหมือนกัน กลับไปเถอะบิ๊ก กลับไปใช้ชีวิตของแก แล้วก็ไปอยู่กับครอบครัวที่เห็นแก่ตัวแบบมันเถอะ ไป
ได้ โถไปตอง
แม่คะ ปล่อยมันไปเถอะนะคะ ครอบครัวของเราเนี่ยกำลังมีความสุขนะคะแม่ อย่าไปคิดถึงมันเลยค่ะ
จ้ะลูก
ตอง ตองเออพี่หิวน้ำอ่ะตองช่วยหยิบน้ำให้พี่หน่อยสิ
โอ๊ย นี่ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะนี่อะไรนักหนานะคะเมื่อไหร่พี่จะหายสักที
เออเออคือพี่
คือพี่อะไร นี่ตองดูแลพี่มาจะสองอาทิตย์แล้วนะ นี่อาการพี่ไม่ได้ดีขึ้นเลยอ่ะมีแต่จะแย่ลงทุกวัน ตองจะไปถามหมอก็ไม่ให้ไปเป็นอะไรของพี่ฮะ
ตอง คืออ๋อ คือ คือพี่เป็นมะเร็งในกระเพาะระยะที่สองแล้วว่ะตอง
อะไรนะ
ตองฟังไม่ผิดหรอก คือพี่เป็นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วอะ แล้วตอนนี้มันก็ลุกลามไปทั่วโอ๊ย ตอนนี้มันก็ลุกลามไปทั่วเลยอะตอง แต่ว่าตองไม่ต้องห่วงนะ หมอเขาบอกว่ามันยังพอมีทางรักษาอยู่อะตอง
แบบนี้พี่พี่ก็จะตายแล้วอะสิ ไม่เอาอะพี่ไม่ต้องมาตายที่นี่นะพี่ออกจากบ้านตองไปเลยตองไม่ให้พี่มาตายที่นี่หรอก
เออตองตองตองใจเย็นก่อนนะตองฟังพี่ก่อนสิ คือ พี่บอกแล้วไงว่าไอ้มะเร็งที่พี่เป็นน่ะมันมีทางรักษาถ้าพี่ทำคีโมซ้ำๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายนะตองเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะตองนะ
ตองไม่เชื่อตองเห็นมาเยอะแล้วคนเป็นเนี่ยไม่หายสักคนเลยไม่เคยรอดสักคนอยู่ที่ว่าจะไปไวไปช้าแค่นั้นแหละ ไม่เอาอ่ะไม่รู้แหละยังไงพี่ก็ต้องออกไปพี่ออกจากบ้านตองเดี๋ยวนี้เลย
ตองตอง
ไปสิ
ตอง
จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ไปหรือจะกลับไปอยู่ครอบครัวก็ไปเลยแต่ไม่ต้องมาตายที่นี่เข้าใจไหม ไปสิตองบอกให้ลุกไปไง โอ๊ย
ตองตอง ตอง และแม่ครับแม่อย่าหวังนะว่าแม่จะได้เห็นหน้าลูกชายคนนี้อีกไม่ต้องมาอาลัยอาวรณ์ผมที่หลังนะจริงๆผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าไอ้ครอบครัวเฮงซวยแบบเนี้ยมันไม่เหมาะกับผมหรอก
ก็ดี ฉันก็ไม่อยากเห็นลูกที่ใจร้ายใจดำแบบแกเหมือนกัน กลับไปเถอะเบค กลับไปใช้ชีวิตของแก แล้วก็ไปอยู่กับครอบครัวที่เห็นแก่ตัวแบบมัน
กว่าที่จะรู้ตัวว่าเราทำผิดบางครั้งอาจจะสายไปแล้วก็ได้